เป็นทางขึ้นเขาครับ บ้านอยู่บนเขา โอ้ ปลูก ต้นบอนก็มีต้นข้าวก็มีต้นพริกก็มีครับ มีต้นงาด้วย ขับมานี่กลิ่นหอมต้นข้าวเลยโอ้บ้านหลังนี้ก็สวยครับ นี่ก็อยู่แถวๆนาเมืองนะครับ ฮวาซอง ก็จะเป็นถนนแคบๆครับขึ้นไปรถ ก็จะสวนทางกันได้ลำบากก็ต้องหาที่หลบกัน แต่บนเขาเขาก็ทำทางดีมากครับเป็นคอนกรีตอย่างดี มีปลูกต้นสนขายด้วยครับ เพาะต้นสนไว้ ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดครับ ก็จะเป็นโกดังน่าจะ เก็บผักเก็บอะไรอย่างเงี้ยก็ ทำงานทำส่วนนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง การดี มีต้นอะไรไม่รู้ครับ ฟีลเหมือนเราขับอยู่บนเขาเลย อันนี้ก็จะเป็นที่แบบหลบกันเผื่อรถมาสวนทาง มองไปข้างล่างนี่เป็นทุ่งนาครับ โอ้ ฟินสุดๆครับ ข้างหน้าสูงๆนั้นน่าจะเป็นโรงงานครับ ที่เป็นโกดังเยอะ ตรงนี้คงเป็นบ้านสมัยเก่าอยู่ตรงนี้ ถัดมาเราก็จะเจอบ้านบนเขาเนี่ย คล้ายๆเป็นแบบรีสอร์ทแต่ไม่ใช่นะเป็นบ้าน หลังเป็นหลังขึ้นไป ปลูกแตงโม
다 된 거 지 뭐 그냥 걷어내야지.
แตงโมด้วยเมื่อกี้ ข้าวโพดก็ปลูกกันเยอะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นครับลมก็เย็นสบายดี เป็นการทำเกษตรซะส่วนใหญ่แถวนี้ ปลูกข้าวโพดปลูกมันแก้ว ใบงาปลูกพริกนะครับ แถวนี้ แล้วก็มีในฟาร์มในโรงเรือนไม่รู้ปลูกอะไรนะครับไม่สามารถมองเห็นได้ ข้าวก็ปลูกกันเยอะครับ ฝั่งนู้นก็มีบ้านบนเขาด้วยครับ หมู่บ้านตรงนั้นสวยมากบ้านแถวๆนั้น บนเขา ลูกนั้นนะ ต้นดอกอะไรไม่รู้ขาวๆ เต็มเลย ไม่ทำอะไรไม่รู้ ทำยาทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ดูครับหมู่บ้านบนเขาน่าจะเป็นแบบบ้านจัดสรร ทรงคล้ายๆกัน แบบสวยมากอะบรรยากาศดีข้างบน ข้างหน้านั้นจะเป็นฟาร์มวัวนะครับ คล้ายๆเป็นวัวนมนะครับ ที่มันเป็นสีขาวแล้วก็มีจุดดำ รอบๆก็จะเป็นโรงงาน โรงงานเยอะเหมือนกันครับตอนนี้ แต่ยังไม่อยู่ในนิคมครับตรงนี้อยู่นอกๆนิคม ปลูกต้นงาเยอะเลยส่วนนี้